ใครเคยคิดว่าตัวเองโชคดี แล้วใครเคยคิดว่าตัวเองโชคร้าย ทำไมเราไม่กล้ายอมรับทั้งสองอย่าง วันนี้ผมจะเล่าเรื่องเพื่อนสนิทสองคนที่จะเปลี่ยนมุมมองคุณ ปี 1968 มีเด็กมัธยมปลายทั่วโลก 303 ล้านคน แต่มีเพียง 300 คนที่ได้เรียนในโรงเรียนที่มีคอมพิวเตอร์ บิล เกตส์เป็นหนึ่งในเด็ก 300 คนนั้น โชคแบบหนึ่งในล้าน เขาได้เรียนที่ Lakeside School ที่มีครูชื่อบิล ดูกอลใช้เงิน 3,000 ดอลลาร์จากการขายของเก่าของชมรมแม่บ้าน มาเช่าคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียน ในโรงเรียนนี้เกตส์อายุ 13 ปี ได้เจอกับเด็กชื่อเคนต์ อีแวนส์ เคนต์เป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในชั้น แม้แต่เกตส์ยังยอมรับเอง พวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิท คุยโทรศัพท์กันเป็นชั่วโมงชั่วโมง บิล เกตส์ในวัย 69 ปี ก็ยังจำเบอร์โทรเคนต์ได้จนทุกวันนี้ ทั้งคู่หลงใหลคอมพิวเตอร์เหมือนกัน อยู่ที่ห้องคอมพิวเตอร์ดึกๆ วันหยุด กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์ตัวจริง แต่ที่สำคัญกว่า เคนเป็นคนที่มี business mind เหมือนเกตส์ เกตส์เล่าว่า เคนมีกระเป๋าใบใหญ่เหมือนทนายความ เราคุยกันตลอดว่า 5-6 ปีข้างหน้าจะทำอะไร เราจะเป็น CEO หรือเปล่า จะสร้างผลกระทบแบบไหน จะเป็นนายพลหรือทูต ไม่ว่าจะเป็นอะไร บิลและเคนรู้ว่าพวกเขาจะทำมันด้วยกัน เกตส์พูดด้วยความอาลัยว่า เราคงจะเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน เคนส์น่าจะได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft กับเกตส์และอัลเลน แต่มันไม่เกิดขึ้น เคนต์ อีแวนส์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนภูเขาก่อนจบมัธยมปลาย ในอเมริกามีคนเสียชีวิตจากการปีนภูเขาประมาณ 36 คนต่อปี โอกาสที่เด็กมัธยมปลายจะเสียชีวิตแบบนี้คือ 1 ในล้าน เกตส์ได้รับโชค 1 ในล้าน ด้วยการได้เรียนที่เลคไซด์ เคนต์ได้รับความเสี่ยง 1 ในล้าน ด้วยการเสียชีวิตบนภูเขา เหรียญเดียวกัน สองหน้าต่างกัน แรงเท่ากัน ทิศทางตรงข้าม เราชอบเชื่อว่าความสำเร็จมาจากความสามารถล้วนๆ แต่ความจริงคือโลกซับซ้อนเกินกว่าที่เราควบคุมได้100%การยอมรับโชคและความเสี่ยงไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่พยายาม แต่มันจะช่วยให้เราไม่ตัดสินคนอื่นแรงเกินไป ไม่ตัดสินตัวเองแรงเกินไป สำหรับทุกบิลเกตส์ในโลกนี้ก็มีเคนต์ อีเวนส์คนหนึ่งที่เก่งและฝันเท่ากัน แต่ลงเอยคนละฝั่งของชีวิต แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะครับ